ครับ สวัสดีครับ Error วันละข้อวันนี้เนาะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันข้อที่ ยี่สิบสอง แล้ว โจทย์ข้อ ยี่สิบสอง เนี่ยก็สั้นๆเนาะไม่ยาวเท่าไหร่ แล้วจะมีหลักการดู Error ยังไง เราไปดูในส่วนของ short note กันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ สิ่งที่น้องจะต้องรู้เนาะ ให้น้องทำการหาประธานแล้วก็กริยาครับ หลักการเดิมเลยก็คือประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือว่า es ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s หรือว่า es ข้อสอง pronoun ที่แสดงความเป็นเจ้าของจะถูกวางไว้หน้าคำนามนะครับจำไว้เนาะ เช่น I ใช้ my you ใช้ your we ใช้ our they ใช้ their he ใช้ his she ใช้ her it ใช้ its มันจะถูกวางไว้หน้าคำนามนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นคำว่า house ก็คือคำนาม ถ้าน้องใช้คำว่า my house มันจะแปลว่าบ้านของฉัน your house บ้านของคุณ our house บ้านของพวกเรา their house บ้านของพวกเขา his house บ้านของเขา her house บ้านของหล่อน its house บ้านของมัน ข้อที่สามนะครับ ให้จำไว้ว่า adverb ขยาย adjective และ adjective ขยายคำนาม เช่น extremely beautiful girl ข้อสี่ adverb เอาไว้ขยาย verb เช่น happily married หลังจากที่น้องเข้าใจสี่ข้อนี้แล้ว เราลองทำข้อที่ ยี่สิบสอง กันดูเนาะสำหรับข้อ ยี่สิบสอง นะครับ วิธีการทำเนาะ ให้น้องนะครับจำหลักการนี้ไว้นะครับ สังเกตตรงคอมมาตรงนี้ ประโยคข้างหน้าตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าส่วนขยายนะ environment คำนี้เนี่ย มันก็คือประธานนะครับ คราวนี้น้องต้องดูแล้วว่ามันคือประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ environment คำนี้ครับ ไม่ได้มีการเติม s เลย แสดงว่ามันคือประธานเอกพจน์กริยาเป็นไงครับ ก็ต้องเติม s ใช้ได้ครับ adverb จะลงท้ายด้วย ly เสมอนะครับ ถ้า means คำนี้ครับก็คือ verb นั่นหมายความว่าหน้า means คำนี้ครับก็ต้องเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็น adverb ใช้ adverb ไหมเอ่ย ลงท้ายด้วย ly มันคือ adverb ถูกต้องนะครับ คราวนี้น้องไปดูในส่วนของประธานเอกพจน์ตรงนี้เนาะ มันคือสิ่งแวดล้อมเนาะคำว่า their คำนี้ครับ มันไม่สามารถใช้ได้นะ มันต้องใช้อะไรครับ มันต้องใช้ it ซึ่ง pronoun ตรงนี้เนี่ย มันเอาไว้วางไว้หน้าคำนามเนาะคำว่า most คำนี้ครับ มันก็คือ adverb คำว่า literal ลงท้ายด้วย al คำนี้คือ adjective คำว่า sense คำนี้ครับก็คือคำนาม adverb ขยาย adjective adjective ขยายคำนาม นั่นหมายความว่า most คำนี้ครับใช้ได้ครับคำที่ผิดก็คือคำว่า their ให้น้องแก้ their เป็น its นั่นเองเนาะข้อนี้ก็จะแอบยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันต้องวิเคราะห์นิดนึง โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ Error วันละข้อในวันนี้พี่เล้งก็หวังว่าคลิปนี้เนาะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมกันมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ